เ่นพิจารณาร่างกายนี้มันเต็มไปด้ยวยความสกรปรกเต็มไปด้ยวยความไม่งามเป็นที่ไหลเข้าไหลออกทายเทของซากพืชซากสัตว์มีแต่ของไม่สวยไม่งามเน่าเปื่อยอยู่เป็นนิดไม่พึงเข้าไปยึดถือไปรักไปชอบจงคลายกำหนัดพิจารณาเรื่องนี้ให้หนักพระทั้งหลายก็ส,สมัยก่อนนี่ เชื่อฟังอย่างสุดกล้าวสุดหัวนั่งเพ่งดูความไม่สวยไม่งามตนเองผมคนเล็บฟันนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดใสใหญ่ใสน้อยอาหารใหม่อาหาร,าหารเก่าดูเข้าไปข้างในดูออกมาข้างนอกดูอาหารที่กินเข้าไปลงไปในท้องเหมือนไถสองปากเอาเข้าทางนี้ไหลออกทางโน้น ดูไปดูมามันเกิดอารมณ์อันยิ่งใหญ่ติดตาตรึงใจเห็นตนเองเป็นซากเป็นศพหน้าขยะขยแงพากันฆ่าตัวตายเอาบาทเอาจีวรเอะไรไปจ้างบอกให้องค์อื่นสมณะก็มีสามเณรสามเณรสมณะกุตตะกะตาเถหมวดเมื่อแกแ่ต่ไม่ยอมเป็นพระ ให้ตาคนนั้นแหละเป็นคนฆ่าให้บอกว่าไม่บาปหลอกให้พวกเราปลงชีวิตซะสินส้นซะจะได้เบื่อหน่ายนี่จะได้ผ้นพ้นไปแกก็ฆ่าวันละคนสองคนหนักนเข้าวันละเก,ก้าคนสิบคนตัดคอให้ที่ริมฝั่งแม่นม้ำวักุมมหาตัดแล้วก็ล้างดาบสีแดงๆอยู่ในานา้ำ นึกสลดใจอะไรกันหนอเราเนี่เกิดมาไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบวชด,ดีๆแล้วก็มาฆ่าคนมึงจะไม่บาปเหรอเทวดามิฉาทิฐิก็ไปยุอีกได้บุญได้บุญฆ่าไปเถอะท่านได้สงเคราะห์บุคคลเหล่านั้นให้พนจากทุกข์แกฆ่าแกไม่ได้ฆ่าฟรีๆได้บาทด้วยได้จีวรด้วยรวยเลยรับจา้างฆ่าโดยสมัครใจ พอพระพุทธเจ้าออกมาเมืองเวสาลีป่ามหาวันอ้างวางหวงเวงเคยมีพระเปลือนกลนบัตรนี้ไปไหนกันหมดแม้แต่ผ้าเหลืองก็หาดูยากพระอนุ์ก็ร้อง่งมร้องให้เสียใจเล่าให้ฟังก่อนที่พระองค์จะเข้าไปสู่ปฏิสันลีนวิหารนั้นได้เทศนาสัมปยุต แสดงธรรมอันประกอบไปด้วยอสุภกรรมฐานบุคคลเหล่านั้นพิกษุเหล่านั้นดูตนเองเหมือนสร้างเหมือนศพห้อยอยู่ตามคอเมื่อนายก็เลยเล่าความจริงให้ฟังขอให้พระอ,องค์จงแสดงธรรมอย่างอื่นเถิดอันเป็นที่สบายแห่งการพิจารณาเจโตวิจารณะสป,ปายา เอกันตะกุสลายติกาออริยาโรกุตตลาขอให้พระองค์จงแสดงธรรมอันเป็นไปเพื่อความสบายแห่งจิตในการพิจรารณาเอากันตะกุสลายติกาเป็นไปเพื่อความเป็นกุศลความฉลาดอย่างเดียวอริยาโรก ตลาเป็นไปเพื่อความประเสริฐอยู่เนื้ออยู่ไกลกิเลสเป็นไปเพื่อความเนื้อโลกอภิสันเลคีกาเป็นไปเพื่อความขัดเกลาอย่างยิ่งแต่ไม่ให้มันโลดผนให้มันสบายสบาย,บายขันเันเบาภาษาฮองก็ว่าอันเนี้ยมันไงไงขนาดมีอยู่วออดอมาสอนเนี่ยถอนเขาหน่อยนี่เจโตวิจารณะสปายาไหม อันที่มันพิจารณาง่ายๆไม่หนักน่วงไม่รุนแรงไม่โลดโผนใครทำก็ได้คนโง่คนชลัลาดโอ้พระพุทธเจ้าของเราก็เลยบอกบาทใอย่างนั้นอ,อนน์เธอจงไปเรียกภิกษุทั้งหลายที่มีอยู่ในเมืองเวสาลีนี่มีเท่าไหร่ไปเรียกมาให้หมดแต่ก็เลยไปเรียกตีกองร้องป่ามาแล้วก็เลยได้แสดงธรรมสิ่งที่มันทำให้ง่าย เจโตวิจารณสปายาสะดวกสบายในการพิจารณาทางจิตเอกันตะกุศลาจติกาเป็นไปเพื่อความฉลาดอย่างเดียวไม่เป็นไปเพื่องโง่พรเรียงมาเสร็จท่านก็สแสดงอานาปานสติที่เราสวดเมื่อกี้นี่แหละแต่อาตมาไปหยิบมานิดเดียวขาจะเอามาเบิดมันสิจบเป็นบาปบามันง่ายกว่าดอกเดีย สังยุตธนิกายมหาวาระวักหรือตั้งแต่เร่มที่หนึ่ง,งก็เยอะก็เลยไปหยิบเอาแต่จุดที่มันสำคัญสำคัญมาให้ท่านตั้งหลายได้ร่วมกันพิจารณาหลักฐานทางวิชาการแลว้วก็ไปทำํำในอาามาเองก็ทํามาตแต่เป็นโยมตั้งแต่เป็นฮิปปี้ ไปเที่ยวอ,อยู่ในป่าในเขาเข้าวัดนู่นออกวัดนี้เลิกจากศาสนาคิดแล้วก็ไปลองทําเล่นลองทําเล่นเฉยๆดอกไม่ได้หวังอะไรไปนั่งดูลมดูแรงดูตามหลักที่ที่สวดมานี่แหละแต่รู้สึกว่ามันติดมันสบายคนโง่ๆอย่างเราก็ทําได้แต่ไปหัดทําอย่างอื่นยากที่สุดเลย ไปทํำยุบเนาะฟองเนาะโย่ยังอาดมานี่ทํายากมันมัน,ม,น,ม,นมันไม่เหมาะก,ก็เลยเอามันง่ายๆที่พระพุทธเจ้าวา่าวิจรเจโตวิจารณสปยาสบายสะดวกง่ายแก่การพิจารณาทางจิต